ใช่ โย ใช่ ใช่ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วทรงเครื่องค่ะจากแพพอเพียงจากแพพอเพียงอร่อยหอม จานนี้นะคะก็คือผัดชาปลาคังค่ะ รสรสที่เพิ่มมาก็คือรสอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่คุณครูเข้ามาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ค่ะครัวพอเพียงที่จังหวัดนครปฐมนะคะเป็นร้านอาหารที่มีบรรยากาศดีมากเลยนะคะและยิ่งสำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือรสชาติของอาหารที่นี่จะ มีแต่อาหารประเภทปลานะคะค่ะแล้ววันนี้คุณครูที่มาก็มาร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณสุภานะคะคุณสุภาเลิศสัตยพรเป็นเจ้าภาพในงานวันนี้นะคะนี่ก็คือ เอ่อ เจ้าของร้านนะคะคุณหวอค่ะค่ะนี่
สวัสดีครับ
ค่ะ รสชาติอาหาร เยี่ยมเลยนะคะค่ะ ตอนนี้ก็มีการอวยพรกันขึ้นแล้วนะคะอวยพรเกิดขึ้นจากกลุ่มของน้องๆเพื่อนๆและก็พี่ๆ
วันเกิดใช่ไหมวันเกิดก็ขอให้มีความสุข
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดปีและตลอดไป
อ่าจงมีแต่ความสุขแล้วก็สมหวังทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
และก็อายุ ยืนยาวและเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานด้วยเนี่ย
ค่ะ
น้องๆแล้วก็เพื่อน
น้องๆ เพื่อนๆ
ค่ะ
เออค่ะงามเช่นกัน
สวยจังเลย ขอกอดที
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราก็ขอให้เป็นกำลังใจให้คุณสุภาจงมีความสุข สุขตลอดไปครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ แข็งแรงสดชื่นครับ ร่ำรวย
ค่ะอาหารจานนี้นะคะเป็น ปลาคังลวกจิ้มค่ะในน้ำต้มยำอร่อยอร่อย ขอแนะนำเลยนะคะอร่อยมากค่ะ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วทรงเครื่องค่ะจากแพพอเพียงจากแพพอเพียงอร่อยหอม ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนี่เป็น นี่เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ผัดชูชีปลาคังค่ะอร่อยอร่อย จานนี้นะคะก็คือผัดชาปลาคังค่ะ เลิศรสมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นำเสนอนะคะแกงป่าลูกชิ้นปลากรายเจ้าของแพนะคะเป็นผู้ขูดกับมือเลยนะคะไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ เทมปุระค่ะ
เต้าหู้นมสดค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ หวานมัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วขายถุงเท่าไหร่คะน่ะ
มีรสเดียวนะคะรสอร่อยค่ะ
ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญ
คุณไม่มาไม่ฝากไปให้
มีความสุข ยิ่งนะ ขึ้นไป อ่า
อ่ะคุณปิดายกหน่อยค่ะ
ครับ
คุณพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์
ขอให้ สุขภาพแข็งแรง สวยสวยวันสวยคืน
ทุกคนนะคะเป็นเพื่อนของคุณสุภานะคะมาพร้อมใจกันแสดงความยินดีในวัน คล้ายวันเกิดของคุณสุภาค่ะแต่สิ่งที่ได้นั้นของขวัญนั้นของคุณสุภาค่ะใช่ โย ใช่ ใช่